เออผม
สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามากับเซียนต้าครับผม แล้วก็เซียนแคป ครับวันนี้เราจะมาตีกระสูบน้ำไหลครับผมนะนะ
พลทหาร
มาครับเราจะต้องตามหาหกสิบตัวให้ได้ครับ เพราะว่าเคยทำกับเซียนต้าไว้แล้วครับ หมายนี้หมายเดียวครับหกสิบตัวครับผม ผมจะแปะรูปไว้ให้ดูข้างบนนะครับผมนะนะ เราลุยกันเลยครับ น้ำเข้าใหม่ๆครับผม ไม่รู้จะบึ้มบั่มเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับผมนะนะ ฝากนะติดตามชมด้วยนะครับผม
ก็ตรงไหนเป็นตาเขา ฟัง
ต้องพูดกับอะไรนะ โอ้น้ำซ้ำกันกับเฮามาเลย แต่ว่าอีหลงมันคือหลายเท ต้องล่วงปะเนี่ย โอ้เหมือนลูกปลา ต้องล่วงลึกปะเนี่ย
ไปแล้วฮะหมายแรก
ลุ้นสักสองตัวนะครับ
เฮ้ย เรียบร้อยอุ้ย
สบถงเปล่าเส้นแคบ
นี่ไม่โดนนี่เหี้ย
เฮ้ย เอามีตัวไว้เฮ้ย
นี่เสียงเบรกกิ๊กแล้ว
เฮ้ย นู่นไงเอ้ย โดนครับผมนะนะ
เป็นเป็นฝูงเลย
เซียนแคบก็โดนแล้วครับ
เป็นฝูงเลย
ผมก็โดนแล้ว ได้กัดลูกปลาโดนเลย เอาเซียนแคบโดนไอ้มีซ้ายเลยครับผมนะนะ
เอาเราเราจะทิ้งไว้ไหนก่อนฮะผมโดนคนแรกแค่นั้นแหละ
<laughs> ผมขึ้นคนแรกเท่านั้นแหละ
ผมไกลมากๆเลย
นี่ครับผมนะนะแต่ตัวจิ๋วไปหน่อยครับ เดี๋ยวเก็บ
วันนี้แต่งตัวสไตล์โอป้านะฮะไม่มีอะไรมากมายฮะ โอป้าหน้าร้อนฮะประเทศไทยฝนตกแม่งสามวันแล้วฮะไม่ได้ออกหมายเครียดมากๆมันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับฝนตกประเด็นหลักคือเมียไม่ให้ไปฮะ
ครับไป ไป <laughs> ไปครับ หาตัวต่อไปนะครับผม เราจะถ่ายเป็นยาวๆเลยครับผมคลิปนี้
ดูดิซิงกิ้งไม่โดนเลย
เซียนต้าเอาริวกิหรือเปล่าครับ มีนะ มีเยอะครับ
เล่นปลายาง
โอ้เซียนต้า
ทำหลุดไปยัง
ต้องสำเร็จปลายางงั้น เฮ้ยเซียนต้าโดนแล้วครับผม
นี่
นั่นเหรอ
โอ้โหใส่ปลา
เอาโดนนี่ไงครับผมโดนแล้ว
เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ
นี่ครับเลขเกียร์รับหนึ่งครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับ ไปเอาเชือกมาเซียนครับ ไปหาเชือกดังเชือกตะข่ายมา
ทำถึงมือหนึ่ง
นี่ครับเราจะตามหาหกสิบตัวครับผมนะนะ เราต้องหกสิบตัวให้ได้ครับ
นี่เป็นตาเขา
ฟังคุณนะ เดี๋ยวเขายังไปเดี๋ยวให้มังนี้มันไว้กัน
เราเอาอยู่หนึ่ง
เลาะ
นั่นเด้อ
เลาะไปเลาะมา
น้องไอ้
เอ๊ะ
บ้านเนี่ย
เป็นอย่างปีนี้คือมีไส้น้อยใช่ปะ น้องบ้านคนสร้างเดียว ฮะ ตกมาปีนี้คือมีแต่ไส้น้อยใช่ปีไก่นี่คือมีแต่ไส้โลไส้โลแท้ เฮ้ยโดนครับใครโดนครับใครโดนเซียนต้าเราโดนครับผม
เรียบร้อย โอ้โหตัวปลา
แล้วสำเร็จกายางนะฮะ
ปะเปิดประกัดหรือวะ
เนี่ยใส่รู้เหรอปลายางเหรอ เป็นเสื้อละ
เอาอุ้ยหลุด
น้องซ้าได้เป็นเลย
หนองสาน่าจะโอเคอยู่หนองสา เขาจังเลาะเล่นตามน้องเอาเมื่อนะ
โอ้เล่นน้ำปากคอไม่ได้ดอกน้ำหลายคน
โอ้โหเหี้ย นี่ไงรอดอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้หลุดครับผมนะนะโอ้โห ปล่อยจมครับปล่อยจม
ปล่อยจนอย่างเดียว
เป็นไปได้จังได๋
เฮ้ยมีดำลึกอยู่เด้
ว่าพ่อเจ้าถิ่นมาเมื่อวาน ตีปัญหาพลาดวะ
เจ้าทิศอะ
งั้นช่วงน้ำมาช่วงแรกอ๋อหลายดีนะคนนะ แล้วปลาบ่เข้าซ้ำนะ
จับไม่โดนเฮ้ยจับไม่โดน
ใส่สุดแล้วทีมัน
จับไม่โดนนะ หวั่นได้เนี่ย ไม่ได้แต่งตัวมาแบบ เตรียมพร้อมตกปลาเลยคือแต่งตัวมาแบบฟรีตายมากเลยมัน คือจังใดก็ได้อะ ผู้ป่าอยู่ลำแหงนี่ ตีล้อคอประกันเลย
จับมาไป ตัวใหญ่ขืน
ไม่กล้าจิ๋ว ตีไปไกลเลยยัดแม่
ไกลได้แค่นั้นเหรอนี่ไกลกว่าชนะ ไกลลายก็อัดป่ายากๆได้เวลาป่ากินเลย ตัวใหญ่อะ หรือว่าตัวใหญ่มันอยู่ลึก ลองล้วงดูไหม
กลัว กลัวเลย กลัวเลย
นี่ครับผมนะนะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะย้ายหมายกันครับเดี๋ยวค่อยกลับมาตีใหม่
ใส่จิ๋ว
ตอนนี้ปลาเราครับ ไกลแล้วครับไกลแล้วหกสิบตัวต้องมาครับวันนี้ นี่เซียนแคปเซียนต้าครับ สามคนต้องได้ครับหกสิบ
ถือเบ็ดถือเบ็ดเลยฮะถือเบ็ดเลยฮะ
ไปครับผมย้ายหมายครับผมนะนะ เดี๋ยวติดตามชมหมายต่อไปครับผม ลุยกันเลยครับ
นั่นสิ
ไปกันต่อเลยครับผมนะนะ ดูหมายนี้สิครับผม
ไอ้ของมันยังมีอยู่เนี่ย
เออหอยตีนคนน่ะ โอ้บ่มีหัวตัวเฮ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยอุ้ยหลุด
มามาแล้วครับผมนะนะ
เออใส่จังทีเนี่ยหวานเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยๆครับผม นี่ครับผมนะนะ
อุ้ย
ที่คิมกด ไปเรียนต่อครับผม จากแล้วคำอยู่ไกล เอาอุ้ยบ่ถือบักไงเลย
เอ้ย
อยู่ไกลอยู่ไกลปลาไก่ปลาไก่ นี่ไงโดนครับผมนะนะไซส์สวยตัวนี้ โอ้เขาปลาแมงเอ้
นี่อย่างตัวใส่ ใส่ปลา
ย อืมเนาะ
เดี๋ยวมาอยู่นี่ไม่รู้จักปลาปลายางวะไม่รู้จักของแซ่บวะ
นี่มาแล้วครับผมนะนะ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
สองไม่สองตัว รู้จักปลายางใช่ไหม
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ เป็นไงเช่นครับ ป่าอยู่ไกลเด้
ตัวนี้ตัวหนึ่งฮะมันใส่ไม่โดนผมเลยฮะ
เอาโดนครับ อุ้ยตัวนี้กดวิ่งครับผมนะนะ
เอาไม่สามตัว <laughs> อย่างนี้อ่ะ
มีไซส์ อันนี้มีไซส์โอ้ใหญ่มาหน่อยครับผม
อยากเปลี่ยนนี่นะแบบ
<laughs> เกินนะนะด็อกเตอร์ ครับผมนะนะ วันนี้มีไซส์หน่อยครับ นี่ครับผม ต่อครับต่อครับต่อเนื่องเลยครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง เฮ้ยอยากเกินนะด็อกเตอร์
เป็นเหยื่อก่อน
ซีไม่ชี้โตมั้ง
อะไรจะดีขึ้น
อะไรครับอะไรครับ
นะครับนะครับบวานครับแต่
มาว่ากัน
อะไรครับว่ากันจะคนอื่นที่ว่าเขา
ไปสร้างเพื่อนครับ โอ้ แล้วเราพูดอะไรมา
เดี๋ยวนั่งเรียนมาห้อง
นั่งเรียนท่านเดียว
ผมไม่ได้ที่
เฮ้ยกำบุโดน ใช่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 จุดนั้นเลยจุดนั้นละจุดจุดสัตว์ปลาไก่ปลาไก่
อยู่ไกลจ้ะ อย่างว่าน้ำ ลม
ไปครับลุยครับผมนะฮะ บรรยากาศฝนตกครับผม ขับโดนแล้วครับผมนะนะโอ้ไม่ได้กดถ่ายกดถ่ายไม่ทันครับ เช็คหมายเฉยนี่ก็โดนมาตัวหนึ่งแล้ว
อุ้ยนี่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 เอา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 เป็นมาลง
เดี๋ยวเปลี่ยนเนื้ออยู่
นี่นี่นี่
ดูดูพี่มูมันมูมันมูมัน
เฮ้ยระวังคันเบ็ดระวังคันเบ็ด
นี่นี่นี่เห็นบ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 ่น่ะ
รู้โทษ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 ไม่เห็นนะ
พี่พี่ไอ้ตาไอ้ตา
ข้ามไปเลย
ยังไงจะดูน้อย
ข้ามไปเลย
โทษโทษขอโทษด้วย
จะดูน้อยไอ้ตา
เออมันไม่ได้เหยียบไป
จะดูน้อยจะดูน้อย
เนี่ย
ไปเข้าไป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  ลุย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  เอาขึ้นจบปิดเกมเสียงครับ
นี่นี่มานี่มานั่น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 ้
โอ ด็อกเตอร์กูประโดดน้ำมู
เอาอีกแล้ว
จะดูจะดูจะดู จะดูน้อย
เดี๋ยวขออนุญาตจับ
เป็นน้ำยาเป็นน้ำยา
กล้องแป๊บนึงครับผมนะนะฝากถือนะครับนะฉัน
มันกินเป็นตะลึงผี
เออฉันครับ
อย่าปลาสองมือนะฮะโอ้นี่เต็มปากเรียบร้อย
มีต่อครับผมนะนะโอ้โหฝนตกครับตอนนี้ กำลังคึกคักเลยปลา หน้าน้องเขายิ่งประจังอยู่เลยฮะ
เต็มเงี้ยง
มันเป็นปลาแบบ
นี่สะดุดหน่อยอ่ะ เฮ้ยสัตว์มาเอามาเอา
นี่
เอามันเอามัน
มาเอา
ผมเอาเอง
เอามันเอามัน
เอาเอา
มึงเจอกู
ลุก
อืม
ล่างมันกินนะ
เจอเจอกันกินไหม
ไอ้ยาสุดติดอย่างนั้น
นี่ผมบอกมาได้คุณนะยาสูบอะ
พ่อกับแฟนคนละกระสูบอ่ะ
มามากูเอามึง
นี่ เกียบเกียบเกียบมันแล่นใส่เยอะแล่นใส่เยอะ
อืม
ว้ายสองตัวนะ
เย้จับดิ นี่สินะ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำดูเซียนต้าบอก ตอนนี้เซียนต้าหยุดอยู่ครับผม
มันถึงอย่างมา
เบ็ดเกี่ยว
เป็นแผลด้วยเนี่ยที่มึงตาเนี่ยเห็นไหม
ถึงเบ็ดเด้อ นะครับ
ไม่แผลน้อง
ลุยกันแล้วครับผมนะนะ ว่าเจ้าใส่ด่างไว้ป่าตายเกลื่อนเลยวะ ใส่บกูเทีย เรียบร้อยครับผมนะ โดน เออ โดนแล้วครับผม
ขอเล่นได้ไหนขอเล่นได้ไหน
มามา นี่ครับผมนะนะ สูบ ครับผม สวยๆเลยครับตัวนี้ ฝากกันนะติดตามชมตัวต่อไปครับผม กินลึกหน่อยครับตัวนี้
สภาพนี่มันเหลือแล้วครับ สภาพเก็บการซื้อแล้วผม
ไปครับผมนะนะย้ายอ้อมหนองครับผม
เฮ้ยมาถือ
เฮ้ยเชียนต้าบอกเอ้าเจ็ดไปแล้ว
โอ้ถือเพื่อน
วิ่งย้อนวิ่งย้อนเชียนต้าเราโดนไซส์สวยเลย
โอ้ยสวยด้วยครับ
ขึ้นได้ไหมเคียงวะ
นึกว่าว่าโดนไหม
โอเค สรุปปลายางไปแล้วฮะ
เอา ของเขาคือมีจัดเฮ้ มึงนี่มันตายไปยัง
นี่ก็ปลายางน้ำออก
นี่มันตายไปยัง เป็นยังไงครับ ดูเซียนต้าแล้วครับ
นี่ ไปพูดแล้วครับง่ายทับนะฮะ
ยัง
เอาตีตัว
แนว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 
แนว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 
น้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว ดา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 ซื้อห้าบาทซื้อเนี่ย
เอาเลยครับ อ๋อ ที่บอด มันก็เบาเกินนะนะด็อกเตอร์หัวจริง เออ จริง ที่เขาเมียนะ
เกี่ยวแล้ว
ออกมาโฉบออกมาโฉบ
นะครับนะนะลุยกันต่อเลยครับผม
เนี่ยของเจ้าเนี่ย
เอากูว่าอยู่
ขออนุญาตโดนไม้แรกนะครับ
เอาเลยครับผม ขออนุญาตเติมไม้สองนะครับ
อยากไม้สอง นี่ไงหมูโชบติ
มาถึง
เฮ้ยกลับไม่โดน
เฮ้ยโฉบอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว
เฮ้ยสับธงอ่ะ ฝาไกลหรือเปล่าครับ
ตีความกันมุลึงถึงถึกเลยครับ
อยู่ทั้งหน้าท่อเลยครับผม
โอ้ย สามารถโฉบหมดข้างล่างนะ
นี่ครับดักหน้าครับดักไปทั่วครับผม
นู่นครับปลาไก่ฮะนี่มัน
นู่นนู่นนู่นขึ้นจิ๊บอยู่บน เออนั่นแหละ
ไหลไปยังครับ
เอาเรียบร้อยครับผมปลาไกลครับผมนะนะโดน
ปลาไก่เหรอพี่ชาย
นี่ครับผมโดนแล้วครับผมนะนะ ขออนุญาตแต้มแรกนะครับผม <laughs> สวยๆผมนะครับ ฝากติดตามชมตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ
จัดไปเลยสิครับ
ไปครับผมนะนะ ซ้ำหมายเดิมครับผม ช่วงบ่ายๆเย็นๆครับ แดดร่มลมตกครับผมนะนะ กลับมาซ้ำหมายเดิมครับ
งานเมืองเนอะ
โอ้โห เดี๋ยวเว้ยไปเอามาขึ้น
ย้อนกลับมาเบิดแล้วอ่ะ
กลับมาเหมือนแล้ว
ถ้าขึ้นไม่ซื้อเด้อนนะ
เฮ้ยโอ้ยหลุดครับผมนะนะอือหือ
เรียบร้อยอู้หลุด
อ๋อเรียบร้อยครับ
เฮ้ยกลับมาถือ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเอ้า
ปลาเข็มเนาะ มันแคบบ่าหุ่นกับลูกปลาโชว์หุ่น
มึงศูนย์เรื่องคุณมันบกอะไรเมียมึง
อืม บัดเบียดเนาะทางป้าเนี่ย
เอาท่าน
เอา นี่เหรอ ไม่นี่
เนี่ยไม่นี่ละ
ขุดจนหอดคำไม่ได้พอยี่สิบตัวบ่
จักวะ เฮ้ยกลับไปโดนเฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมนะนะ
ไม่ชนะป้อม
ใสสวยครับตัวนี้ เริ่มมีไส้ขึ้นมาแล้ว
เออกินนะ
อุ้ยแมงเอ้ย
จะกินหล่อนหน่อย
เออเริ่มมีไซส์แล้วครับผมนะนะ เดี๋ยวผม
จับของเขาอ่ะ
เช้าก็ไซส์เล็กอยู่เลย ตกบ่ายมาเริ่มมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เอาเรียบร้อย
เอาหลุดเทียนแต้หลุดไปแล้ว เอาเอาไปเอาเนื้อเข้ามาเนี่ย
เยอะเขาแม่
เดี๋ยว
แม่งกัดบ่ถือ
ไม้แรกไม้เดียวแล้วก็หลุดเลย เอาโดนอีกแล้ว
เทียนต้าโดนแล้วเทียนต้า
สองไม้โดนสองตัวแล้วครับ
เอาไม่มา
อื
เอาไม่มายักเข้ามาสิ
มครับ
มาครับผม
หนุ่มผ่าน
นะสิปลดผ้าไว้ไหมนี่ ไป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 จำที่จำที่
ไหนวะ
ต่อเลยครับผมไป
เฮ้ยมีมีมีมึงมี
เอาโดนครับผมนะนะเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีไอ้สัตว์
โดนอีกแล้วครับ
กูรอให้อาจารย์มึงเดียว
ปลายางเขาไม่ตายจริงๆนะครับ
โอ้โห เครียดไม่อีกวะ
<laughs> นี่ครับผมเลยนะ เก็บเก็บ
เฮ้ย
นี่ยังไง
ตีลังกาซะเด้อ
เรียบร้อย
เซียนแคปโดนแล้วเซียนแคปหลุดอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้าอย่างมันก็เป็นสิมะ
โอ้บานยางผมเริ่มที่กลับบ้านก็แล้ว
ขอล้างนะครับขอล้างนะครับขอล้างนะครับขอล้างหน่อย
ไม่ได้เอาถุงปลายางมาเลยเบิดแล้ว สั่งมาอีก เอาไว้เหรียญไม้นี่โดยเฉพาะ
มันจะตึงเลยเมื่อกี้เนี่ยตึงสับเลย จริงจริงจริงไม่ได้โม้ด้วยจริงเลย นี่มันเลื่อนสูงมาอยู่นะ
เฮ้ยออกเบิดซะเด้อปลา
ครับลุยครับผมนะนะ ลองวัดดวงกันดูครับ มาเร็วเลี้ยงแถว
เร็วนะนะ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
เร็วนะโอกาส
โอ้ไปผักบุ้งเห็นไหมงามเลยว่ะ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย เอามาหน่อยพี่เบียร์เออหาหานั่นกันเลย ฮะ ฮะ ลงไปพร้อมกัน
เดี๋ยวนะผมผมผมจีกลางได้
หนึ่งสองสาม
สองสาม ป้องกัน เอ้าเสียง
เสียงขี้ฝุ่นเข่าสปูน มิดจัด เฮ้ยโดนครับผมนะ
อืม
โดนแล้วโดนแล้วไม่มิดไม่มิดนี่มาแล้วแต้มแรกครับ <laughs> มาแล้วผมนะนะ
หัวน้ำเย็นนี้บ่วะ
มียังมี
ตัวเวอร์ในป่าตัวนึง
หืม ได้เกียรติน้ำหนึ่ง
หน่อยนอนให้ลูกเล่นดิ
ว่า เอ้าจริงเหรอ ก็ติดก็นี่ ก็ตีไปเสีย
นี่ครับผม โอ้ยผมนะ
เรียบร้อย
โอ้เซียนแคปโดนแล้วผมนะนะ จะปล่อยปลาหรือเปล่าครับเซียนแคป มารอลุ้นกันครับ
โอ้โหโดดมาเนี่ยตัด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 
โอ้โห
หลังจากปล่อยปลาไปหลายตัว
ผ้าครับผ้าผ้าครับ นะจ๊ะ
เอาเครื่องมีด กระชากไปยังไม้หนีห้องสองไม้เลย
เออ สองไม้ละ
หากินทางไกล
หากินตั้งไกลกัน เอาว่าสะดุ้งมันหลายโพดวะ อู้ขึ้นอย่างออกวะพวกเห็นหรอ อู้ปลาอะไรไม่รู้ครับผมนะโอ้โหขึ้นอย่างใหญ่เลย
นี่ละมา
ปลาอย่างอ๋อ สวายหรือปลาขาว หรือปลานวลจันทร์
ไปปะยางตัวนี้
อู้ตัวใหญ่แท้ตัวนั้น มันไปชนเงี้ยง่ายได้เมื่อกี้ ซ้ำถือสายอยู่ถือสายแล้วตื่น ไปของพุ่นนะ พุ่นเหรอกันลูกปลา นะครับเดินกลับไปกลับมาครับผมนะนะ แต่ไม่โดนครับ
มันแบบปะยางบ่วะ
โอ้ตะกี้มันกินปลายางอีก แต่ว่ามันต้องโอ้มันหลาแล้วมันต้องกินปลายางอะปักเล่นจนเบื่อแล้วเล่นจนมันเคี้ยวแล้ว เอาปลายางมาลงอะ
โอ้โห เรียบร้อย รอด บอกเลยคำเดียวว่ารอด
เฮ้ย ออกออกมาอย่าง
ไม่รู้ที่มันรู้
ครับนะนะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลากลับของเราแล้วครับผม นี่ครับผม ทีมงานเรา ลุยน้ำเข้ามาตีครับ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วจะนับปลารวมให้ดูครับผมหกสิบตัวเราน่าจะมีต่อ อี พี สองครับผมนะนะ ก็ขอขอบคุณนะนะนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ครับนะนะตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะนับปลารวมกันนะครับผมนะนะ ตัวที่หนึ่งครับผม ตัวที่สองครับผมนะนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบหนึ่ง
ต้องทาง
ยี่สิบสอง
เนี่ยบ้านใต้
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับผม
ตัดเบิดปากปลาแต่ว่ามันก็
ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบเก้าครับ
นี่จะเศร้า
สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ มาลุ้นไปพร้อมกันครับผม สามห้า
ไปถึงมา พอดี
สามหก
พอดีเป๊ะ
สามเจ็ด สามเจ็ดแล้วครับผมสามสิบแปดตัวแล้วครับผมนะ สามสิบเก้าตัวครับผมนี่ครับมาแล้วครับตัวที่สี่สิบครับตัวสุดท้ายครับผมไม่ถึงหกสิบครับต้องต่อ อี พี ที่สองแล้วครับผม นี่ครับผมสี่สิบแต้มครับผมวันนี้ เจอกัน อี พี ที่สองครับสำหรับปลาหกสิบตัวของเรานะครับผมนะนะ
ขายยี่สิบ
ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใช่กัน